การทายคำและใบ้คำสุภาษิตไทย เริ่มจากคู่จิ้นหมากปริญและคิมเบอร์รี่
ดูนะ
กำ ขี้ ดีกว่ากำตด
ลิง หลอกเจ้า
เออ
อ๋ออ๋อนับว่าเริ่มต้นได้สวยมากทีเดียว งั้นเจ้ขอต่อเนื่องอีกคำ
สมมุตินะ
ผ้า เช็ด ผ้าเช็ด
เออ
เช็ด ผ้า ผ้าคีริ้ว
เย้เย้
อ่ะ ผ้าคีริ้ว ห่อ
แค่นี้ก็ได้ทำไมล่ะ
ผ้าคีริ้วห่อไม่เคย ห่อเสื้อ ผ้าคีริ้วห่อคอ ผ้าคีริ้วห่อ นาฬิกา ข้อมือ ผ้าคีริ้วห่อ
แค่นี้ไม่ได้เหรอ
หนัง ผ้าคีริ้วห่อ คอ
โอ๊ย
ผ้าคีริ้วห่อ
เนี่ยที่คนรวยเขาใส่กันอ่ะแบบคนมีตังค์เขาใส่กันอ่ะ
ไทยเน็กไท
ดอกส้มสี
ทอง
เออ
ผ้าคีริ้วห่อทอง
โอ้ยตายตาย กว่าจะทายได้ เจ้หลับเพลีย
ไม่เคยได้ยินเลยคำนี้ให้ตายเถอะ